นี่เป็นพระเอกยุค เก้าสิบ เลยนะพี่ มีอยู่ยุคหนึ่งที่เรา
เออ ก็อายุยี่สิบเอ็ดปีใช่ไหม
มองดูท่านทุกวันทุกทั้งวันทั้งคืนนะ ใช่ป่ะ
อา อายุบอกว่าอายุชราภาพแล้วพี่ใหญ่
ใช่ไหม คูณ
แล้วก็
ก็ต้องคูณสี่อ่ะเขาบอกแพนด้าต้องคูณสี่ก็คือแปดสิบสี่ปี
แพนด้าเนี่ย ฮะ ครับ
พี่เอาผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกันขำมาก ผมมีเพื่อนเป็นคนจีนเนาะ แล้วผมก็ไปเจอเขาที่เมืองจีนเนาะ เออตอนนั้นเนี่ยก็หลินฮุ่ยเพิ่งมาเมืองไทยเนาะ ผมก็บอกว่าเออเนี่ย รัฐบาลจีนน่ารักมากเลย ให้ให้แพนด้าเมืองไทยด้วยอะไรเงี้ยนะ ไอ้นี่ก็ทำหน้าแบบเบื่อมากเลยนะเขาวัยรุ่นหน่อยนะพี่ทำหน้าเบื่อแบบ <sighs> เราก็บอกเออเนี่ย ตอนนี้เมืองไทยนะแพนด้าดังมากเลย คนสนใจ มันก็ทำหน้าเบื่ออีก ผมก็บอกเออทำไมอ่ะบอกว่าไอ้แพนด้าเนี่ยนะ ถ้ามันไม่น่ารักสักอย่างเลยนะ มันน่าจะสูญพันธุ์ไปนานแล้ว แล้วก็แบบอ้าวทำไมอ่ะ
อืม
กินก็ยาก balance ก็ไม่ดี ระบบป้องกันตัวก็ไม่มี <laughs> move ก็ช้านึกออกไหมฮะ คือถ้ามันอยู่ในธรรมชาติอ่ะ มันไม่ควรจะมีชีวิตอยู่รอดในโลกนี้ได้เลย กินก็ยาก แต่เออมาถึงเมืองไทยนะเจอไม้ไผ่ตรงเนี่ยก็กินกินอร่อยนะ กินแบบโอเคเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไผ่เรามีเยอะแยะเนาะ เออ แต่ก็จริงนะ เดินไปก็หลุนไป เดินไปก็ล้มไปนะแพนด้าเนี่ยนะ คือจะต่อสู้กับใครไม่ได้ มันดีอย่างเดียวคือมันน่ารัก ก็ เออขำดี
แพนด้านี่ แพนด้านี่ที่รู้จักแพนด้าผมรู้จักเพราะ พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชพี่อู้
พี่อู้เราเนี่ยเหรอ ทำไมอ่ะพี่
พี่อู้เรานี่แหละ
ทำไมอ่ะ
พี่อู้นี่แหละเป็นเป็นเป็นคนที่มีส่วนสำคัญในการนำแพนด้าเข้ามาประเทศไทย
จริงเหรอทำไมผมไม่รู้เลยอ่ะ
นะฮะ โอ้โหพี่อู้นี่แหละครับผม
อ่ะเล่าเลยพี่เล่าเลย
คือคืออย่างนี้คืออย่างนี้คือคือรายละเอียดผมรู้ไม่มากผมรู้เพราะว่าเราทำเรื่องเอ่อความปลอดภัยทางถนนเนี่ยด้วยกันกับพี่อู้อะนะฮะพี่อู้ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ให้กำลังใจตลอดแล้วพี่อู้ก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังหลายๆเรื่อง รวมถึงเรื่องแพนด้าด้วยว่าตอนที่ไปขอแพนด้ามาเนี่ยพี่อู้เนี่ยมีส่วนสำคัญในการไปขอแพนด้ามาด้วยนะครับผม หรืออย่างเรื่องหอประชุมกองทัพเรือเนี่ย นั่งคุยกันก็ก็ท่านก็เล่าให้ฟังบอกเออเฮ้ยประชุมสภากลาโหมเว้ย ทอรอเงียบกิ๊บเลยแป๊บแป๊บได้ไปพันกว่าล้านสร้างหอประชุมเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ พี่อู้ก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังตลอดก็เลยรู้ว่าพี่อู้เนี่ยมีส่วนสำคัญ
ครับนะฮะ
ครับ แต่รายละเอียดว่างนั้นจำไม่ได้พี่พี่รถเพราะว่ามันมันเวลามันนานแล้ว
เอ๊ะ พี่เคยไปเยี่ยมที่เชียงใหม่ไหม
เคยเคยไปให้ผมไม่เข้าไปดูครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเปิดเป็นสวนที่สวนสัตว์เอ่อเชียงใหม่ที่ไหน หรือว่าไนท์ปาไนท์ไนท์ซาฟารีอยู่ที่ไหนอ่ะ
ในฟา รีใช่ครับตรงตรงนั้นครับผม
เอ๊ะ ใช่ไนท์หรือเปล่าคืออันที่อยู่ตอนที่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไนท์ไม่ใช่ไนท์เป็นสวนสัตว์เชียงใหม่ครับผม
ใช่ไหมที่ก่อนที่จะขึ้นดอย
แต่เป็นของเอกชนนะฮะเป็นของเอกชนนะฮะ
เอ่อ ใช่ไหมเออตอนหลังเขาเปิดไหมอะพี่
ใช่ครับ เปิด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 อุ้ยก็เปิดดูตลอดครับผมเปิดดูตลอดนะ
เออเนาะมีอยู่ช่วงหนึ่งทุกคนไปเชียงใหม่นี่ต้องไปเยี่ยมหลินฮุ่ยนะใช่ไหม
แต่เมื่อก่อนตอนฮิตๆเนี่ยมันมี มันมีช่องยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอะเราได้ดูชอนแพนด้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอะ
เออนี่ไง ถึงบอกว่าเป็นดารายุคเก้าศูนย์
แล้ว แล้วก็มีรายการทีวีรายการหนึ่งอะอย่างเอาง่ายๆรายการสรยุทธ์เนี่ยก็โอ้โหมีช่วงหนึ่งระยะหนึ่งก็มีแต่ฮอนมีแต่
อุ๊ยพูดผิด เออ เปิดทั้งทุกเช้านะ
อะไรจะติดดีตีติดอะไรสักอย่างเนี่ย
เดี๋ยว ขอแก้ข่าวก่อนไม่ใช่เก้าศูนย์สิต้อง วาย ทู เค ปะโถ เราก็
<laughs>
ไป เขายี่สิบเอ็ดปีใช่ไหมยี่สิบเอ็ดปีเพราะฉะนั้นก็เป็น วาย ทูเคฮะเออ
ครับ ครับผม
ผิดยุคซะละเรา ก็เอ่อ
อ่า
ตอนนี้ที่ตอนนั้นที่ไปที่สวนสัตว์ ต้องต่อคิวกันเลยนะพี่นะใช่ไหม
โอ้ต่อคิวต่อคิวต่อคิวดาราผมไม่ได้ไปดูผมผมไม่เกี่ยวต่อคิว
เป็นเดือนเดือนอ่ะ โอ้นานนะเอ๊ะแล้วตอนนี้ยังเหลือมีช่วงช่วงอยู่ไหมฮะ
ไม่มีแล้วฮะกลับไปช่วงช่วงกลับไปแล้วเหลือเหลือเหลือ
ช่วงช่วงกลับไปแล้วหลินฮุ่ยเสียไปแล้วอ้าวเราก็ไม่มีแพนด้าแล้วสิเนี่ย
ครับ
ช่วงช่วงไม่ได้กลับช่วงช่วงตายไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่มีแล้วครับ อ๋อที่ใช่ขอโทษขอโทษพี่พี่ตาพูดถูกครับช่วงช่วงเมื่อตายเมื่อเมื่อเร็วๆนี้เองครับผม
เออว่ะ นาน <laughs> เออเอาสรุปบ้านเราไม่มีแพนด้าแล้วเหรอ
อ่า
ครับ
โถ
มีมีแต่ลูกเขานะพี่ตานะหลินปิงอะกลับไป
หลินปิงก็กลับไปแล้วใช่ไหมอ่า
หลินปิงกลับไปใช่แล้วก็ช่วงช่วงเสียแล้วก็มาหลินฮุ่ยเสีย
ไม่ต้องเสียค่ะ
ครับ ฮะ
หมีตายได้ค่ะ ใช้คำว่าตายได้ค่ะ <chuckles>
เอาตาย ครับผม
<laughs>
บางทีถ้าเห็นว่าก็โพสต์กันก็เสียชีวิต
เออ
อะไรอย่างเงี้ย สัตว์ก็คือตายก็ได้ คำว่าตายไม่ใช่คำหยาบนะคะ <chuckles>
ใช่ใช่ใช่